There goes a sight from my soul.
เทเวอร์ ดูดิมันชัด มาก
There goes a sight, there goes a sight.
ฮัลโหลทุกคนเจอกันในยามเช้าที่สดใสมากเพราะว่าตื่นมาก็เล่นเกมเลย <laughs> วันนี้เนี่ยมีนัดกับแม่กับพี่แต่ว่าก็ตื่นสายก็ยังไม่สำนึกผิดก็ยังมานั่งเล่นเกมเอาฤกษ์เอาชัยนี่นะเล่นเกมเล่นเกม ไม่ว่าเราไปอาบน้ำกันดีกว่าไปแห่อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะทุกคนแล้วก็เพิ่งสังเกตว่าหน่องตาบวมอ่ะเพราะว่าเมื่อคืนดูการ์ตูนแล้วก็ร้องไห้การ์ตูนเศร้ามากเวอร์ มาแต่งตัวกันนะวันนี้เราจะมาอยู่ในส่วนของ part การหาชุดนะคะว่าวันนี้หน่องจะใส่ชุดอะไรคือจะบอกว่าสีสันอะไรแบบเยอะแยะมากแล้วก็นี่เลือกชุดไม่ได้เลยอะยังไงดีวันนี้เราจะไปไหนหรอเราก็จะไปกินข้าวแม้นั่งถ่ายรูปชิลๆอะไรอย่างงี้หาชุดก่อนเด้ออันนี้คืออันนี้ดีมาโอ้โหคอเต่าขนาดนี้แล้วแบบเช็คอากาศด้วยคุณพี่คะมันผ้ามันน่าจะร้อนอ่ะเอาใส่เก็บคืนไม่ได้ด้วยอ่ะทุกคนช่วยด้วยอันนี้แขวนไปเลยยังไงต่อดีอ่ะเราจะไปทางไหนดีคือเมย์เป็นบุคคลที่แบบมีชุดเดรสเยอะมากนะคะอันนี้ไหมอันนี้ใส่ง่ายดีเดี๋ยวลองใส่ตัวนี้ดีกว่าจึง เท่เวอร์ยังไม่เคยใส่แจ็คเก็ตยีนตัวนี้เลยเพราะว่าอะไรคะคือมันหนามากแล้วก็แบบความร้อนของประเทศไทยน้องเมย์คิดว่าน้องเมย์เอาไม่อยู่แต่ว่าวันนี้เพื่อความเท่นะจะเป็นคนเท่ 2017 เพราะฉะนั้นเพื่อความเท่นั้นน้องเมย์ก็จะยอมทนร้อนไปไม่รู้แหละเอาเท่ไปก่อนไปไปไปและอันเนื่องมาจากว่าเลือกชุดนานมากแล้วก็กำลังจะ late อีกแล้วนะคะแล้วก็ข้าวก็จะกินอะไรก็จะทำไม่คิดว่าเราจะขนเครื่องสำอางไปแต่งหน้าบนรถแต่ว่าทาครีมอะไรเสร็จก่อนแล้วก็คิดว่าจะเขียนคิ้วไปเพราะว่าเคยแต่งหน้าบนรถแล้วการเขียนคิ้วเป็นอะไรที่ลำบากมากคิ้วเหินเวอร์ทาครีมกันแดดก่อนทุกคนทาครีมไปแล้วนะแต่ยังไม่ได้ทายังไม่ได้ลงกันแดดเลยอะ เอาจริงๆนะนี่ไม่ได้เปิดแอร์อยู่ในห้องเนี่ยเหงื่อเริ่มออกแล้วอะ <laughs> โหดร้ายไปไหมเนี่ย OMG นี่ฤดูฝนจริงหรือไรจริงหรือไม่เดี๋ยวลองของใหม่อันนี้ Mega Favor ไม่รู้จะรอดไหมนะมันเป็นแบบพู่กันทาน้อยๆก่อนเนาะนะทุกคนมาลุ้นไปด้วยกัน อุ้ยมันเข้มมากอันนี้จะได้มา พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวใช้แบบฝุ่นเพิ่มดีกว่ารู้สึกเริ่มไม่ปลอดภัย ฝุ่นปลอดภัยสุด ชึงวันนี้จะเอาไปให้น้อยที่สุดนะคะเพราะว่าเราจะแต่งแบบ less is more นะคะก็คือขี้เกียจหอบไปเยอะนั่นเองเอาจริงผมก็ปล่อยแบบเซอร์ๆตรงๆเลยก็ได้มั้งเพราะว่าขี้เกียจทำผมมากเวอร์ ฉีดน้ำหอมค่ะเราจะเป็นกลิ่นเท่ๆนะ อะโดนนะ หอมยัง มั่นใจว่าหอมมากแล้วพร้อมแล้วค่ะ หิวข้าวมากเวอร์ไปกินข้าวกันดีกว่า จะบอกว่าเมย์ปฏิรูปการกินหมายถึงเมย์จะไม่กินอาหารแช่แข็งแล้วเนื่องจากคราวก่อนนะคะ เจอฟ้าสาริกาใช่ไหมแล้วนางก็มีความแบบว่ารักสุขภาพมากแล้วนางเล่าให้ฟังถึงเรื่องแบบรังสีไมโครเวฟต่างๆ อะไรต่างๆแล้วนี่ก็มีความจิตตกว่า <gasps> หรอกินอาหารเวฟมันไม่ดีขนาดนี้เลยเหรอนู่นนี่นั่น นี่ก็เลยโอเค จากอาหารเวฟก็คือตัดเหลือแต่พวกคอนเฟกกาโนล่านู่นนี่นั่นไปนะจ๊ะไปดู นี่หน่องก็มีความบ้าคลั่งแบบเอาดูอะตุนกาโนล่าแบบเพียบ นี่คืออาหารเช้าของหน่อง เอาจริงๆมันไม่ใช่อาหารเช้าหรอกมันคืออาหารทั้งวันเพราะว่ากินกาโนล่าเล่นเป็นปกติเลยนะคะ เบื้องหน้าที่ดูรักสุขภาพนะคะ ด้านหลังก็มีความแบบมาม่ายำๆอยู่เด้อค่ะและด้านข้างคือชอบอะไรกรอบๆเลยค่ะ เช่นทุเรียนทอดกรอบเป็นต้น <laughs> ล้อเล่นนี้ไม่ใช่ของเมย์นะ แต่เมย์ก็พอกินได้อยู่ เมื่อวานเพิ่งกินไป <laughs> แทนคอนเฟกอะไรอย่างนี้หรอ พอได้แหละมั้ง ของคุณพ่อมั้งทุกคนไม่ใช่ของเมย์นะ อันนี้เมย์กินของ Diamond Grains นะคะนี่มันมีกล่องนี้ดีมากคือเมย์ถือไปกินที่ห้องบ่อยมากถือไปกับนมขวดนึงคือจริงๆบางวันเนี้ยก็กินพวกโจ๊กข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เมย์มีถุงเนี้ยที่ห้องเลยนะคะ เอาไว้กินเล่นเวลาแบบอยากกินขนม เรา ก็จะกินก่อนอันนึงเพราะว่าเราอดรนทนความหิวไม่ไหวมา เฮ้ยฝนตกแล้วอ่ะเพิ่งบ่นวันนี้หน้าฝนหรอแล้วฝนก็ตกแปลว่าอะไร เรากินรสอะไรดี เนื่องจากเราหยิบรสมอลนี้มาเกินเราก็จะกินอันนี้ เฮ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> แล้วก็นี่จะมีความว่าแกะนมนะจ๊ะ ซึ่งนมยี่ห้อนี้ไม่เคยกิน เดี๋ยวก่อนเปิดไม่ได้เลยจ้ะ เปิดไงอะลูก อ๋อบิด อู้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 คือจะบอกว่าตอนไปเดินแบบท็อปซูเปอร์ใช่ไหมปกติก็กินดัตมิลทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย เคยมี feel นั้นป่ะแบบ ฉันอยากจะกินอะไรก็ได้ที่แพงที่สุดตรงนั้น ก็แดะเวอร์ เสร็จแล้วนี่ก็เลยไปหยิบตัวนี้มาเพราะว่าวางข้างๆดัชมิลแล้วดัชมิลประมาณ 30 กว่าบาท อันนี้ 50-60 บาท แพงกว่านิดนึงก็แบบหยิบตัวนี้มานะจ๊ะ ถามว่าเคยกินไหมก็ไม่เคย ชิมดูแล้วกัน ชิมตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ได้แหละไม่ต่างอะไรกับดัชมิลเลยเมย์ก็จะเทคือจริงๆอ่ะบางอารมณ์ก็จะกินกับโยเกิร์ตถ้าอยากกินให้มันเป็นเหมือนแบบของทานเล่นมากกว่านี้แต่ว่าตอนเช้าก็จะกินกับนมเพราะว่าจะมีความสดนมนะคะ คือจะบอกว่าอร่อยแล้วก็ขี้ง่ายขับถ่ายดีเวอร์มันเป็นข้าวโอ๊ตใช่ไหมเอาจริงๆนะวันนี้ทั้งวันเราก็จะกินอะไรที่ไม่ค่อยมีสาระหรอกเมย์ก็จะเลือกว่าในวันวันหนึ่งอ่ะควรจะมีสักมื้อหนึ่งกินอาหารที่แบบมีไฟเบอร์แล้วก็มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี่คือสิ่งที่เมย์เลือกค่ะเป็นมนุษย์กราโนล่าค่ะนี่ก็กินเป็นขนมนี่บอกว่าไม่ได้กินมื้อหนึ่งนะกินทั้งวันเอะอะหิวๆก็แบบเดินมาแกะกิน อร่อยมากอยากกินอีกอ่ะเอาจริงๆแต่ว่าควรทยอยกินดีกว่าเพราะเราจะไปกินข้าวข้างนอกอยู่โอเคไหม ทุกคนก่อนออกไปเดี๋ยวเมย์แวะมา DIY เสื้อดีกว่าคือเมย์มีพวกเข็มกลัดพวกเนี้ยซื้อมาจากแพลตินัมนะเยอะมากแล้วก็คิดว่าไหนๆเสื้อนี้มันก็มีความงงความเยอะในตัวของมันแล้วเมย์ว่าเรามาติดเข็มกลัดให้มันแบบดูรกรุงรังมากขึ้นดีไหมเราจะเป็นสาวเท่ได้ไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวติดก่อน เย่เราขึ้นมาบนรถกันแล้วนะคะ แล้วก็ฝนตกหนักมากเลย นี่คือคนขับของเรานะคะพี่เจน ตั้งใจขับมากเวอร์ฮะ ข้างหลังนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณแม่วันนี้เราจะไปไหนกันคะคุณแม่
วันนี้วัน holiday จะไปดูหนัง
Holiday หรอ วันนี้คือวันอังคารนะแม่
ใช่ holiday
แม่ holiday ทุกวันเลยเหรอ
ใช่ ว่างมาก วันนี้วันว่างสำหรับแม่
แม่ว่างมาก แม่ว่างทุกวันเอาจริงๆ เพราะว่าแม่ชวนเมย์ออกมาทุกวันแต่เมย์ไม่ว่างให้แม่นี่วันนี้เราว่างเราก็เลยออกมากัน คุณแม่คิดเห็นยังไงกับลุคน้องเมย์วันนี้น้องเมย์ดูเป็นแบบสาวเท่บ้างไหมรู้สึกเท่บ้างไหม
โอ้เซ็กซี่มากเลย
เซ็กซี่มากเลยนะจ๊ะจุดนี้ดีกว่า
นานทีเห็นแต่งเซ็กซี่เซ็กซี่
หล่อชอบไหมชอบไหม
ชอบชอบชอบ
แต่งหน้ากันดีกว่าปะ เอามาความทุลักทุเลในการแต่งหน้าบนรถนะ เดี๋ยวเราจะแต่งแบบง่ายๆนะทุกคน เอาให้รอดเอาให้โอเคก็พอ มาเริ่มแต่งกันเลยนะคะ เมย์ก็จะใช้เป็นแบบอะไรที่ง่ายๆเนาะวันนี้หยิบไอ้ตัวนี้มาเป็น นี่ อันนี้นะคะเป็น Alive Lab ค่ะ Pocket Ball Cushion ซึ่งมันเป็นแบบลูกกลิ้งกลิ้งกลิ้งใต้ตา แล้วก็ทำให้ใต้ตาแบบสว่างขึ้นได้เลย ง่ายดีแล้วก็ดูดิ เล็กน่ารักพกพาง่าย เอามาด้วยซะเลยนะคะ มันก็รู้สึกจะมีความเป็นของเกาหลีอ่ะ ใช่ไหมมันก็จะสว่างขึ้น ไอ้พวกลูกกลิ้งอย่างเงี้ยมันจะมีเหมือนพวก cooling effect อะที่ทำให้คือตาเราที่มันบวมมันช่วยลดอาการบวมได้ ซึ่งน้องเมย์ที่ตาบวมตอนตื่นนั้น หวังว่ามันคงจะช่วยอะไรได้บ้างนี่เอามาลงเป็น base ที่หน้าด้วยเลย เพราะว่าไม่ได้เอาอะไรขึ้นมาบนรถเลยนะคะ เป็นไงความ less is more ตอนนี้ less is ไม่พอนะคะ ก็ต้องใช้เข้าไปเอามันเป็น makeup base ได้อยู่ เฮ้ย จริงๆ แค่นี้ก็ได้มั้งลงแป้งได้เลยปาทุกคน แต่งหน้ากันอย่างรวดเร็ว Eyes on it, very shining so bright. Lucky for you, that's what I like. Like silk sheets and diamonds. เราจะกรีดตาอย่างระมัดระวัง Say you want a good time. กอดกัน ทาลิปนะ ลิปเราจะเป็นสีแดงๆนะคะ เพราะว่าจะแบบเท่ๆ จ้าเอแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ นี่เป็นไง เป็นสาวแบบนี้ไงบอกแล้ว คนเท่ 2017 ลุคนี้เปรี้ยวมากเวอร์อุ้ย สีปากสวยนะ ต้องเซลฟี่แล้ว แม่คะ
ครับผม
เซลฟี่ together ค่ะ มาแล้ว โทรศัพท์ใหม่ได้มานี่ให้ดู มันคือ Oppo R9s Black Edition ก็คือมีความว่าเป็นแบบ Oppo สีดำนะจ๊ะเท่เวอร์
บางเฉียบ
เป็นไง น้องเมย์กับโทรศัพท์เข้ากันมะ
เข้ากัน
เป็นไง อยากลองเลย
เอาให้แม่สักเครื่องหน่อยสิ
ฮะ แม่จะเอาสักเครื่องเหรอ สวยปะ
สวย สวยทุกวัน
ไปทุกคน หิวข้าวแล้ว ไปกินข้าวกัน คุณแม่คะ คุณแม่ชวนหน่องออกมาเพื่อมากินก๋วยเตี๋ยวถูกไหมเราจะอันไหนชูอันไหนอร่อย นี่กำลังเลือกร้านกันอยู่ เลือกกันไม่ได้ แล้วยังไงต่อ
ไปนู้นก็ได้ปะ
แล้วนู่นเป็นยังไง ก็คือความว่าเลือกไม่ได้เด้อ ก็เดินไปเรื่อยๆ คุณแม่อยากกินอะไรคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยว แม่ชอบก๋วยเตี๋ยวเหมือนเมย์เลย อนุสาวรีย์ชัยมากินไกลมากเวอร์ ถึงละ เฮ้ย เอาว่าร้อนมากแต่ต้องแบบ keep look เท่ไปก่อน
สรุปเอาไหม เอาไหมมันไม่มีเส้นเอาเส้นไม่ต้องใส่ถุงกลับบ้าน
อันนี้ก็คือหมูสะเต๊ะมากินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ามีหมูสะเต๊ะให้กินด้วย หิวมากอะไรมากจริง
ไม่มี
อ่ะแม่ดูดิมันชัดมาก
เออใช่
ชัดมากเวอร์ นี่ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว น่ากินมาก เฮ้ยแต่ว่าวันนี้เราต้องแบบถ่ายรูปแบบเท่ๆถูกไหมเดี๋ยวเมย์จัดการแป๊บนึง ทุกคนก็คือบนความวันนี้จะเท่จะ hip จะชิคจะอะไรสักอย่าง ก็ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาน้องเมย์ไม่ถ่ายแน่นอน เดี๋ยวน้องเมย์ขอจัด prop ก่อนนะคะ เตรียม prop มาจากบ้านก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบ hip แล้วก็เท่มาก อะไรอย่างนั้น อะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราจะจัดแบบหามุมให้มันแบบดูแบบ hip hip เท่ๆนะคะเห็นไหมทุกคนก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ดูเท่ดู cool ขึ้นมาได้ในทันที เดี๋ยวเราต้องแบบชักภาพกันหน่อยละ โอ้โห เดี๋ยวนะ ชัดมาก ชัดมากอะไรมากจริงอะ น่ากินปะ นี่คือแบบการกินก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะสั่งเกาเหลามาเลย กินกันแบบถ้วยเดียวไม่อิ่ม กินก๋วยเตี๋ยวก็เท่ได้ดูสิคนอะไร และนี่คือโฉมหน้าผู้สั่งอาหารอย่างบ้าคลั่งทั้งสองนะคะ ว่าเขาหิวกันมากขนาดเนี้ย คือแบบกินเป็นถ้วยไม่กินกินเป็นหม้อนะจ๊ะ คุณแม่คะ ทำไมคุณแม่กินเยอะขนาดนั้นนะคะ กินกินกิน
Now there goes a sight from
กิจกรรมวันนี้ของเราก็คือเราจะมาเก็บภาพสวยๆกันเนื่องจากวันนี้แบบมีความเท่ในตัวสูงมากเลยนี่เราอยู่ในมข.นะถนนสวยดีเห็นปะเราก็จะยืนถ่ายอะไรแถวๆนี้แหละลุยค่ะ
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a soul. Now there goes a sight from
คุณแม่คะ อันนี้คือกิจกรรมยามว่างของคุณแม่เหรอ
ใช่
เนี่ยดูสิ เมย์คิดว่าเมย์ชิลแล้วนะ เจอแม่เข้าไปนี่คือแบบ
ไม่มีใครเท่าแม่ละ
คือพ่อก็ถามว่าวันนี้ไปไหน แม่ก็บอกมาช่วยมาออกมาถ่ายงานกับเมย์ว่างั้น ซึ่งถามว่าเมย์งงมากว่าอะไรแม่ถ่ายอะไรแม่ก็ชวนเมย์ออกมา ข้ออ้างมากเวอร์อะแม่ดูเหนื่อยหน่ายกับชีวิตมากเวอร์ค่ะ คุณแม่คะโทษที
อิ่มไม่หรอกอิ่มไง
และในส่วนของทางนั้นก็คือเขายึดโทรศัพท์ Oppo หน่องไปแล้วนะจ๊ะไปเดี๋ยวเราขอนั่งดื่มด่ำก่อน อันนี้คือท่าอะไรคะ
ไอ้นกแอร์มันแลบลิ้นไง
1 2 3 1 2 3 1 2 3
โอ้หายใจไม่ออก
เขาบ้าไปแล้วอ่ะ
หายใจไม่ออกหายใจไม่ทัน
แฮ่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 คนอะไรทำไมพายกระเป๋าสองอันอย่างเงี้ย เท่เหรอ
ฝรั่งเศส
อะไรของเขา
มองชัวมองชัว
บองชู
มองชัว
อ่ะตอนนี้กำลังมากินกาแฟนะคุณแม่อยากกินกาแฟมาก แล้วสวัสดีค่ะอ๋อได้ค่ะได้ครับได้อ่ะเราจะกินอะไรดีอ่ะกินกาแฟหอมหวน มีเค้กด้วย เค้กก็มีแต่เดี๋ยวกินกาแฟกินเครื่องดื่มอะไรอ่ะอุ๊ย double dark chocolate chip อุ๊ยอยากกินทุกน้ำเลยอ่ะ เอาไอ้เมนูบนสุดตรงนั้นนะคะไอ้ fruit lemon Twinings tea เอายาวๆโซดาโซดาเดี๋ยวนะ อ่ะ Happy Valentine's Day เอาอันนี้ด้วยค่ะคาราเมลแมคคาเดเมีย ค่ะ Valentine's Day เอาหวานน้อยนะคะ อันนี้คือพรีเซนเตอร์กาแฟกับเค้กป่ะคะ แล้วก็เดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์ให้อินซูลินด้วยนะคะ สำหรับเบาหวานนะคะคุณแม่ค่ะ
เย็นมากเลย
โห แม่เขาอะไรมาอีกไหนดู
กระเป๋าเดินทางค่ะ
อ๋อหออุ้ย
ลายคิตตี้
ลายคิตตี้เวอร์คุณแม่คะเซินเจิ้นเวอร์อะคืออะไรอะเอามาเดินทางไปไหนอะ
ก็เดินทาง ไปนู่นไปนี่
แล้วแม่ใส่อะไรใหญ่ขนาดนั้นน่ะงง
เสื้อผ้าไง
ระวังระวังระวังรถระวังรถระวังรถ เย่ส้มตำมาแล้วเฮ้ยนี่คือตำกุ้งสด <sighs> กลิ่นปลาร้าแบบกลิ่นหอมหวนมาก ไม่เผ็ดหรอทุกคนคะ แซ่บมันน่าจะเผ็ดกว่านี้ ดีนะ อันนี้ก็คือแกงผักหวานไข่มดแดง <gasps> ชามใหญ่เวอร์ อันนี้แหนมผัดไข่นะคะ แล้วก็นั่นจะหมดแล้ว เย่ถึงบ้านแล้ว ดีนะวันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเพราะว่ามีพี่เจนขับรถให้นะคะ ก็สภาพตรงนี้ก็คือของที่เราต้องเก็บนะ เนื่องจากว่าเราแบบหอบ prop ไปเยอะมากอ่ะมีความว่าแบบต้นไม้ต้นไม้ตัวโต๊ะทำงานคืนนะคะ นี่คือแบบนะ ชีวิตเบื้องหลังของรูปสวยๆนั้นก็ ลำบากนิดนึงนะคะ ไม่หรอกจริงๆก็เลือกร้านที่เขามี prop ให้เยอะๆอยู่แล้วก็จะดีไงแล้วก็อาศัย prop จากโซนกินกาแฟของน้องเมย์นะคะอันนะลืมเก็บหมวกเห็นไหมเนี่ย โอเค วันนี้ก็คร่าวๆไปถ่ายรูปเล่นกันมาใช่ไหมสนุกสนานนะจ๊ะ จริงๆก็อย่างนี้แหละ แม่ก็ชวนออกไปเที่ยวเล่นบ่อยมากเหลือเกิน ส่วนใหญ่เมย์ก็จะขี้เกียจขับรถเมย์ก็จะไม่ค่อยไปนะคะ วันนี้ดีคือมีคนขับรถให้ เดี๋ยวจะไปพักผ่อนแล้วนะ เพราะว่าเหนื่อยอะยังไม่ได้นอนเลย จริงๆยังไม่ได้ดึกอะตอนนี้เพิ่งแบบ 5-6 โมงเย็นนะคะ แต่จบ vlog ไปที่นี้แล้วกัน เพราะว่าอยู่กันมาทั้งวันแล้วนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่ vlog หน้านะ ใครที่ยังไม่กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะ จะได้มาเจอกันทุกๆสุดสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวน้องเมย์ก็จะมีวิดีโอมาลงนะ มาเจอกันมาจอยกันนะจ๊ะ น้องเมย์ไปแล้วนะ บ๊ายบายฮะ บ๊ายบาย ตาจะปิดละ กินเสร็จคุณแม่ก็มานั่งมองนกมองไม้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นั่งย่อย
นั่งย่อยเหรอคะ
แล้วก็ ไปอาหรับ
จะไปอะไร